โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับเรามาพบกันในการทำการบ้านกับ Trader ครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็มาเริ่มกันที่ตัวของ COM เซเว่น ก่อนเลยนะครับ มีแฟนเพจถามตัวของ COM เซเว่น เข้ามานะครับ ในวันนี้ก็ถามว่า COM เซเว่น เนี่ยแนวโน้มเป็นไงเนาะนะครับ เราก็เห็นว่า COM เซเว่น เนี่ยที่ผ่านมานะครับ ราคาก็ไหลลงมาตลอดนะครับ หลังจากขึ้นไปทำ high สัก สี่สิบสี่ บาทเนี่ย ก็ไหลลงมาสัก ยี่สิบ กลางๆนะครับ แล้วก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็ถ้าดูจากในภาพ time frame week ก่อนนะ สิ่งที่เราเห็นคือภาพใหญ่ยังเป็น downtrend อยู่นะครับ ในระยะสั้นเนี่ยจะมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ถ้าดูตามรูปเนี่ยจะเห็นว่า เฮ้ย มันจะเป็นการฟื้นตัวขึ้นมาแบบขึ้นมาแตะ หนึ่ง เอส ดี รอบก่อนก็ หนึ่ง เอส ดี หนึ่ง เอส ดี หนึ่ง เอส ดี ซึ่งก็ดูจากอดีตเนี่ย พอขึ้นมาแตะ หนึ่ง เอส ดี แล้วเนี่ยหลายๆรอบมักไม่รอดนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลอยู่นะครับ ถ้าดูในภาพใหญ่เนาะ ส่วนในภาพ day เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ราคาเนี่ยณเวลาเนี้ยก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าค่อนข้างอยู่ในโซนบนนะ เนี่ยครับ อยู่โซนบน อยู่โซน อาร์ สอง นะครับ อยู่โซน สอง เอส ดี ของ Regression Trend นะครับ ซึ่ง ก็ถ้าเข้าไปแถวเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันไม่มีความได้เปรียบแล้วนะไม่ไม่มีความได้เปรียบแล้ว เข้าไป upside ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ แต่ downside นี่ดูแบบบานเบอะเลย ลงมาถึง ยี่สิบเจ็ด บาทได้ ดังนั้นถ้าไม่มีของแถวเนี้ยผมว่าไม่ใช่จุดเข้าสำหรับตรง COM เซเว่น นะ เข้าช้าไปนะครับ อันนี้คือเรื่องแรก ส่วนคนที่มีของอยู่แล้วล่ะ ถามว่า action ไงดีนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยผมมองว่า อาจจะแบ่งขายก่อนนะครับ แถวเนี้ยสักไม้หนึ่งอะ แล้วเอาลุ้นลุ้นเบรกอะนะครับลุ้นเบรกส่วนที่เหลือว่าเฮ้ยรอบเนี้ยมันจะสามารถเบรกตัวภาพที่เป็น downtrend อย่างเงี้ยขึ้นไปได้ไหมถ้าเบรกได้นี่โอ้โหอาจจะขึ้นไปถึงแบบ สามสิบสี่ บาทได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เหลือแล้วก็รู้ไว้แล้วกันนะครับว่าหลุดสัก ยี่สิบเก้า บาทก็ต้อง cut loss นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของ COM เซเว่น เนาะ ตัวถัดไปครับจะเป็นในส่วนของ EGCO สำหรับตัวของ EGCO เนี่ยเอ่อเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเอ่อราคาปรับลงมาค่อนข้างเยอะนะ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เมื่อเทียบกับหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ หลายๆตัวส่วนหนึ่งก็ EGCO เขาค่อนข้าง concern กับเรื่องที่ว่า เอ่อเขาเป็นโรงไฟฟ้า ไอ พี พี นะครับ แล้วกองเขาเนี่ยสัญญาไม่ใช่กองสิ ตัวของโรงไฟฟ้าเขาเนี่ยจะหมดสัญญานะครับในอีกสัก สองสาม ปีเนี่ยที่จะถึงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับทำให้รายได้เนี่ยก็จะหายไปค่อนข้างเยอะ ดังนั้นมันก็เป็นที่มานะครับทำให้ราคาลงมาค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าตัวอื่นเนาะ ซึ่งถ้าดูจากปัจจุบันเนี่ยจะเห็นนะครับว่าราคาก็ยังอยู่ในโซนล่างอยู่นะครับอยู่ในโซนล่างอยู่ จะมีจุดที่ดีขึ้นมานิดนึงตรงที่ว่าจากเดิมนะครับราคาเป็น downtrend แบบเห็นได้ชัดนะครับตอนนี้เนี่ยอาจจะมองในระยะสั้นว่าแบบอาจจะไม่ใช่กึ่งไม่ใช่ downtrend นะอาจจะมองเป็นเริ่มยืนได้นะครับเริ่มแกว่งในกรอบอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราพอเรามาดูภาพ day อย่างเงี้ยฟึบอ่ะมันก็เริ่มเนี่ยเริ่มอยู่ในกรอบมาสัก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ซึ่งถ้ามาเข้าแถวเนี้ยมันก็อยู่กลางกรอบพอดีเป๊ะเลย นะครับดังนั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ยสำหรับตัวของ EGCO เนี่ย จริงอยู่นะจริงอยู่เราเห็นภาพของการหยุด ปรับตัวลงแล้วอันนี้คือข้อเท็จจริงเลยหยุดปรับตัวลงแล้วใช่นะครับแต่ นะแต่แต่ราคาก็ยังไม่ไปไหนนะครับราคาก็ยังแกว่งในกรอบอย่างเงี้ย นะซึ่งถ้าเข้าไปเนี่ยอยู่กลางกรอบไม่มีความได้เปรียบอะไรดังนั้นถ้าหากนะครับถ้าหากยังไม่มีของเนี่ยผมมองว่า ต้องรอเล่นเมื่อเบรกนะ เขาเล่นเมื่อเบรกคือเบรกหนึ่งร้อยสี่สิบบาทได้ follow buy ไปนะครับถ้ายังไม่ได้เนี่ยก็ wait and see ถ้าเบรกหนึ่งร้อยสี่สิบบาทได้เนี่ย buy ไปนะครับหวัง ที พี สักหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเนี่ยนะครับตรงนี้เนาะนะครับกับอีกโซนหนึ่งประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเลย นะสำหรับตรง EGCO เนาะ ส่วนนะส่วนคนมีของอยู่แล้วนะครับรู้ไว้คำหนึ่งว่าหลุดสักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเนี่ยนะครับควร cut loss นะโอเค ถัดไปครับ ถัดไปเราจะไปดูในส่วนของตัว HANA HANA เนี่ยเอ่อล่าสุดนะ ก็ปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดี ราคาก็กลับขึ้นมายืนเหนือระดับ พี พี ได้แล้วนะหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยอยู่เนี่ยที่ต่ำกว่ามาโดยตลอด week ล่าสุดเนี่ยกลับขึ้นมายืนเหนือ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับปิดที่ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า บาทเนาะก็เป็นภาพที่สะท้อนว่าเฮ้ยเทรนด์ของ HANA เนี่ยมันก็น่าจะเปลี่ยนนะจากเมื่อก่อนเนี่ยที่เราเห็นว่าแบบโหลงมาค่อนข้างเยอะจากเก้าสิบกว่าบาทเนี่ยนะลงมาเหลือสามสิบกว่าบาทเป็น downtrend ชัดเจนแต่ตอนนี้มันดูมีวิวที่ดีขึ้นนะสำหรับตัวของ HANA แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับในระยะสั้นของตัว HANA เนี่ยผมค่อนข้างที่จะเป็นกังวลนะผมมองว่าถ้าเข้าแถวนี้มันดูแบบแอบสูงไปนิดนึงเหมือนกันนะครับถ้าเป็นผมผมอยากจะแบบ เข้ามือย่อหน่อยๆนะนะครับลงมาแถวโซนห้าสิบเก้าแถวโซนหกสิบบาทอย่างเงี้ยค่อยเข้าสำหรับตัว HANA แนวต้านมองตรงแถว อาร์ สาม หกสิบสาม บาทนะครับกับแถวโซนหกสิบห้าบาท stop loss เมื่อหลุดห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์สำหรับตัวของ HANA ถัดไปครับเป็นตัวของหาดทิป HTC อ่า หาดทิปของเราเนี่ยถามว่า ราคาก็เอ่อเรียกได้ว่าปรับตัวลงมาในระดับหนึ่งนะในช่วงที่ผ่านมาหลังจากขึ้นไปแตะสี่สิบสองบาทณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เนาะก็พอลงมาอยู่แถวโซนนี้เราก็เห็นแล้วล่ะนะครับว่าราคามันก็เริ่มแบบกองกองอยู่ตรงเนี้ยเริ่มไม่ไปไหนแล้ว มาสักพักหนึ่ง เนี่ยฟุบ ดูภาพ day เนี่ยก็เริ่มอยู่อยู่อยู่อย่างทรงเงี้ยนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนนี่แหละครับ July เนี่ยไม่ไปไหนเลยนะครับก็มาถึง August ตอนนี้แล้วเนี่ยก็ ก็ยังไม่ไปไหนอยู่ดีเนาะ ถามว่าพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราเอาไงนะเป็นผมผมผมไม่รู้ไงต้องใช้คำนี้นะผมไม่รู้เลยว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเบรกได้ไหมนะถ้ามันแกว่งในกรอบแบบนี้อยู่เนี่ยสิ่งที่ผมจะทำคือติดตามนะฮะติดตามอย่างใกล้ชิดนะแล้วก็รอดูว่ามันเบรกได้เมื่อไหร่นะจังหวะเบรกมี volume ไหมนะครับหรือมีประเด็นหรือมีอะไรที่มันหนุนให้หาทิปมันเบรกขึ้นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ค่อย follow buy ไป ตรง สามสิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับรอเบรก สามสิบเจ็ดจุดสองห้า แล้ว follow buy ไป แนวต้านจะเห็นแถว สี่สิบ บาท กับ สี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ นะครับส่วนคนที่มีของอยู่แล้วรู้ไว้คำหนึ่ง หลุด สามสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ cut loss นะครับแค่นี้เลย คามาดล่ะ สำหรับหุ้นคามาด เนาะณปัจจุบันครับราคาก็ได้เริ่มย่อๆลงมาแล้วหลังจากที่ผ่านมาโอ้ยขึ้นดูดีแบบดูดีมากๆเลยนะราคามาจากหกบาทกว่าขึ้นไปสิบห้าบาทนะฮะสิบห้าบาทนิดๆเลย เสร็จแล้วก็เริ่มย่อนะใน week ที่แล้วนี่ก็ลงมาปิดที่ระดับ เอ่อสิบสี่บาทสี่สิบสตางค์นะครับและใน week ก่อนหน้า ทำไส้ซะด้วยสะบัดแบบสวยทางลงเลย <laughs> เออสวยทางลงเลยนะนะครับ ในภาพ week ดูไม่ค่อยโอเคนะครับในภาพ day เนี่ยอ่าผมใช้คำว่า ยังพอมีลุ้นอยู่ ตราบใด ที่ตัวของคามาดนะ ตราบใดที่ตัวของคามาดเนี่ยไม่หลุดสิบสามบาท ผมยังมองว่า มีลุ้นที่จะกลับขึ้นไปโซนบนได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคามาดเนี่ยเวลาลงมาพักก็อาจจะลงมาพักแถวโซนลบหนึ่งถึงลบสอง เอส ดี อ่ะนะครับแล้วก็ขึ้นต่อขึ้นต่อได้ดังนั้นเนี่ยผมมองว่ามันไม่ควรหลุดจากโซนสิบสามบาทถ้าหลุดสิบสามบาทลงมาเนี่ยมันมันผิดละผิดปกติของคามาดแล้วล่ะนะครับดังนั้นถ้ามีของอยู่แล้วรู้ไว้ว่าหลุดสิบสามบาท cut loss นะครับไม่มีของแถวนี้เข้าได้ไหมผมมองว่า ก็พอเข้าได้นะพอเข้าได้เข้าแถวนี้ cut loss แค่เจ็ดสตางค์นะครับแล้วหวัง take profit เนี่ยสิบสี่บาทเก้าสิบ สิบหกบาทอย่างเงี้ยเฮ้ยก็โอเคนะครับ อาร์ อาร์ ดูคุ้มอยู่ สำหรับคามาดถือว่าเข้าได้นะครับ มาสเตอร์ล่ะ สำหรับมาสเตอร์นี่ก็ตามรูปนี้เลยอ่ะเหมือนตี <laughs> เหมือนตีมา ไว้อยู่แล้วนะ <laughs> ตั้งแต่ week ก่อนๆแล้วด้วยนะครับผมใช้ภาพนี้ให้เห็นคือ หนึ่งมาสเตอร์จังหวะแรกที่เข้าตลาดวันนี้พุ่งดีมากพุ่งแรงมากนะครับแล้วก็ยืนได้อยู่หลายสัปดาห์เลยนะครับ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยเราก็เห็นแล้วนะครับว่ามันหลุดลงมา เนาะมันหลุดลงมาล่าสุดก็ปิดไปที่ เจ็ดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ อ่าเฮ้ยแต่ถ้าดูดีๆเราเห็นว่าอะไร มาสเตอร์ปิดล่าสุดเนี่ยเฮ้ยราคาปิดมีโซนบนเฮ้ยไม่ได้โซนล่างเอออันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะดังนั้นต้องมาดูภาพในแบบที่แบบสั้นๆลงมานิดนึง ภาพที่มันสั้นๆมานิดนึงเนี่ย ก็ ก็หลุดนะ ก็เรียกว่าหลุดลบสอง เอส ดี ลงมา ตรงเนี้ย จริงๆไม่ควรหลุด Master มันจะกลับมาสวย ก็ต่อเมื่อราคากลับขึ้นมายืนเหนือ เอส สาม ได้ หากราคากลับขึ้นมายืนเหนือ เอส สาม และกลับขึ้นมายืนเหนือตรงลบสอง เอส ดี ตรงเนี้ยได้เมื่อไหร่เนี่ยสำหรับ Master ดูสวยทันทีเลย นะดังนั้นเนี่ยถ้าหากนะครับถ้าหากมาถ้าหากใครแบบยังไม่มีของเนี่ยผมคิดว่าเข้าได้ หากราคา ขึ้นมายืนเหนือหกสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์หรืออ่ะพูดง่ายๆคือหกสิบเจ็ดบาทนั่นแหละ ถ้าหากราคาขึ้นมายืนเหนือหกสิบเจ็ดบาทเข้าได้นะ stop loss ก็อาจจะเมื่อหลุดแถวๆเนี้ยครับ เอ่อราคาสักหกสิบสามบาทห้าสิบ ที พี ก็มองแถวโซนเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสามบาทห้าสิบนะครับสำหรับตัว Master ถัดไป เป็นตัวของติดล้อ ติดล้อก็ยังนิ่งๆอยู่นะ จะเห็นว่าราคาเนี่ย เอ่ออยู่ในโซนประมาณเนี้ย มาสักพักหนึ่งแล้ว ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบปลายๆนะยี่สิบเจ็ด เนาะ ก็ถ้าดูจากรอบก่อนๆเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยลงมาแตะเสร็จปุ๊บดีดได้ปั๊บอ่าลงมาแตะเสร็จปุ๊บดีดได้ปั๊บแต่รอบนี้เนี่ยลงมาแตะปุ๊บอ้าวชัก ยังไงยังไง ไม่ได้เป็นแบบรอบก่อนๆนะครับ กำลังประคองประคองตัวอยู่นะเหมือนจะไหลลงมาด้วยซ้ำนะครับก็ต้องดูดีๆนะครับดูใน week หน้าดีๆเลยนะครับถ้าดูจากอดีตเนี่ย ควรจะต้องฟื้นได้แล้วนะใน week หน้าเฮ้ยแต่ถ้าดูแท่งเทียนในภาพ day เนี่ยดูสวยเหมือนกันนะ จะเห็นนะครับว่าตรงเนี้ย มีทำสัญญาณ hammer เนี่ยราคา เอ่อลากลงมาด้านล่างเสร็จแล้วสะบัดกลับขึ้นมาเนี่ยหมายถึงมันมีคนราคาลงมาแล้วมันมีคนพร้อมรับอะครับ buy กลับขึ้นไปนะครับแล้วราคาก็เริ่มกลับขึ้นมาด้วยจริงๆนะเฮ้ยดังนั้นเนี่ย เออพอมาดูภาพ day เนี่ยกลับสวยนะกลับค่อนข้างสวยคือภาพ week อะภาพ week อยู่ในโซนของการลุ้นอยู่ว่าแบบมันจะ มันจะกลับตัวได้ไหมนะครับแต่ภาพ day เนี่ยค่อนข้างเห็น ชัดระดับหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยมันดูแล้วพอมีความหวังนะที่จะกลับตัวได้นะครับดังนั้นเนี่ยถามว่าถ้าหากใครยังไม่มีติดล้อเนี่ย ควรเข้าไหม ผมมองว่า ก็เข้าได้นะ เข้าได้นะครับไม่ได้แย่เข้าแถวนี้ stop loss สิบเก้าบาทแปดสิบสตางค์ก็ประมาณอ่าประมาณหนึ่งบาทนั่นแหละนะครับแล้วหวัง ที พี ตรงไหนนะครับเราก็ไปหวัง ที พี ตรงเนี้ยครับ ยี่สิบ สองบาทสี่สิบสตางค์ ซึ่ง มี อาร์ อาร์ ที่เฮ้ยดูคุ้มอ่ะนะ คุ้มเลยนะครับถ้าเราไป ที พี ตรงนี้ได้นะครับถ้าผ่านได้ก็ไปเจอยี่สิบสามบาทเก้าสิบสตางค์นะครับดังนั้นติดล้อครับผมว่าเป็นตัวหนึ่งเลยที่เล่นได้นะครับค่อนข้างน่าสนใจ ถัดไปครับเป็นตัวของ ที พี ไอ พี แอล อ่า ที พี ไอ พี แอล จะเห็นว่าราคาก็ลงมาตรงแนวรับเรียบร้อย แล้วก็เริ่มฟื้นตัวแล้วด้วยซ้ำนะครับ น่าสนใจนะครับค่อนข้างน่าสนใจ ราคาก็กลับขึ้นมายืนเหนือ เอส หนึ่ง ได้แล้วตรงหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เนาะ ดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยสำหรับตัว ที พี ไอ พี แอล มองว่าแถวนี้เข้าได้นะครับ ในภาพใหญ่ ภาพใหญ่บอกว่าเข้าได้ แต่ภาพ day ล่ะ เป็นไง ภาพ day เนี่ยเบรกทุกแนวต้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเห็นว่าราคาเนี่ยสามารถผ่านตรงระดับ สอง เอส ดี ซึ่งเป็นต้านสำคัญขึ้นไปได้แล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเลยครับว่าติดตรงนี้ตลอดเลย เนี่ยขึ้นมาติด ขึ้นมาติดสองรอบแล้ว เฮ้ย แต่รอบนี้ไม่ติดนะครับ รอบนี้ผ่านไปได้แล้ว ผ่านแบบสบายๆเลยอ่ะนะครับ ดังนั้นผมว่าแถวนี้เข้าได้นะครับ stop loss เมื่อหลุดหนึ่งบาทสี่สิบหกสตางค์ แนวต้านอยู่แถวหนึ่งบาทห้าสิบห้า กับหนึ่งบาทหกสิบสองสตางค์นะครับสำหรับตัวของ ที พี ไอ พี แอล ถัดไปครับเป็นตัวของ ที อาร์ ซี จะเห็นว่าตัวของ ที อาร์ ซี เนี่ยเอ่อล่าสุดครับราคาก็เริ่มกลับขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากก่อนหน้านั้นเนี่ยโอ้ยปรับลงมาตลอดนะฮะตอนนี้ก็อ่ะอย่างน้อยก็ยืนตรงสามสิบเจ็ดสตางค์ได้แล้วก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ก็พยายามเข้าหาแนวต้านตรง อาร์ หนึ่ง ตรง สี่สิบแปด สตางค์แต่ดูแล้วก็ถ้าไปเข้าแถวนี้ก็ไม่ค่อยคุ้ม อาร์ อาร์ นะครับ ดังนั้นโดยภาพรวมแล้วถ้าเป็นผมนะ ผมจะยังไม่เข้า ที อาร์ ซี คือจริงอยู่อะนะครับ เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยราคามันก็ดูเหมือนจะยืนตรง พี พี ได้แล้วนะ แต่ก็upside ไม่ค่อยเยอะอะนะครับ เมื่อเทียบกับ downside เข้าไปแถวนี้ก็ดูมีความแบบไม่ได้เปรียบสักเท่าไหร่ ดังนั้นอยากให้ wait and see ก่อนนะครับ มีของก็รู้ไว้ว่าหลุดโซน สามสิบแปด สตางค์ต้อง cut loss นะครับ ถัดไปโอ้ย ที ที บี มาบาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์แต่เมื่อไหร่ อันนี้นี่แอบเซ็งเหมือนกันนะ เพราะว่าผมเคยเล็งไว้ตรงบาท ห้าสิบ ไปรอบหนึ่งตรงที่มันย่อๆมาเนี่ยครับ เออ แต่ก็เล็งๆไว้ แล้วก็พลาด <laughs> เล็งๆไว้แล้วก็พลาดนะครับ ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ เยอะเลยนะสำหรับ ที ที บี ซึ่งถ้าดูจากภาพที่ผ่านมาเนี่ย จะเห็นว่า ที ที บี เนี่ย เอ่อ อย่างรอบก่อนนะครับ ที่เขาขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาแตะ สอง เอส ดี เสร็จทะลุไปนิดนึงแล้วก็ย่อ ขึ้นมา สอง เอส ดี เสร็จทะลุไปนิดนึงแล้วก็ย่อ เฮ้ย เข้าแถวนี้ดูแล้วสุ่มเสี่ยงนะ <laughs> ถ้าใครไม่มีของไม่มี ที ที บี เนี่ย เข้าแถวเนี้ยไม่ใช่ละ ตรงเนี้ยไม่ใช่จุดเข้า กลับกันเลยนะ ตรงเนี้ยมันต้องเป็นจุดที่เริ่มแบบ เอ่อ ทยอยขายด้วยซ้ำนะครับกับตัว ที ที บี เราจะเห็นนะครับว่าถ้าดูจาก pivot point เนี่ย pivot point จะให้แนวต้านที่บาทแปดสิบสตางค์ดังนั้นนี่เลยนะครับในนี้คือแนวต้าน เป็นโซนที่ต้องเริ่มปล่อยของออกมานะครับเนี่ย จริงอยู่เป็น uptrend แต่เป็นจังหวะที่แบบย่อมาบ้างนะครับนี่ครับมันก็ควรย่อ เออจะขึ้นตลอดไม่ได้นะ จะขึ้นตลอดก็ไม่ใช่ นะครับอันนี้ก็เป็นตรง ที ที บี สุดท้ายครับมาดูในส่วนของเวฟ จะเห็นว่าราคาล่าสุดเนี่ยเอ่ออยู่ในกรอบนะกรอบประมาณสักสิบสี่สตางค์ถึงสักยี่สิบสตางค์ไม่ได้ไปไหนอย่างนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว ซึ่งถ้ามาดูในภาพที่แบบสั้นลงมานิดนึงนะครับเราจะเห็นว่าเฮ้ยราคาก็เนี่ย ไม่ไปไหน จะเข้าไปซื้อก็เนี่ยคือถ้าเอาจริงๆนะ ผมว่ามันก็แกว่งกรอบแค่นี้แหละ ลงซื้อขึ้นขายนะครับแถวนี้ไม่ใช่โซนเข้าไปซื้อแล้วกลับกันเลยเป็นโซนที่ควรต้องขายด้วยซ้ำยี่สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์อย่างเงี้ยนะครับเป็นโซนที่แบบต้องขายนะครับถ้าจะซื้อก็รอมาซื้อตรงสิบสตางค์สิบสี่สตางค์นะครับตามแนวรับแนวรับที่ตีเอาไว้นะครับดังนั้นสำหรับตรงเวฟเนี่ยก็มองว่าเออไม่ได้ไปไหนนะครับแกว่งอยู่ในกรอบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็แนะนำให้เทรดตามแนวรับแนวต้านที่ให้ไปแล้วกันเนาะ โอเคครับวันนี้ก็คง ตอบคำถามลูกเพจครบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก่อนจากกันไปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง STOCKDIRECTION ด้วยครับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับสวัสดีครับ